วันนี้เราก็มีโอกาสได้มาเก็บผักป่ากันนะท่านผู้ชม อันนี้ก็อยู่ข้างๆสวนยางนะคะ
ดับแนววันนี้ละวันนี้
โอเค เราก็มาเก็บกันเลยนะอันนี้เขาเรียกว่าผักกูดใช่ไหมคะ
จะดับแนว
ใช่ค่ะนี่ผักกูดนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ
โอเค
ยอดมันก็
เราเอาไปทำอะไรกินได้บ้างคะ
ตัวนี้ได้หลายอย่างนะคะ ตัวนี้ ผักกูดนี่จะเป็นลวกส่วนมากลวกจิ้มน้ำพริกนะคะ
ค่ะ
หรือว่าจะเอาไปผัดน้ำมันหอยก็ได้นะคะ ตัวนี้จะเป็นเมือกค่ะ
อืม
เป็นเมือกนะคะ
รสชาติอ่ะ
รสชาติจะคล้ายๆผักบุ้งบ้านเราเลย
ค่ะ
แต่จะมีเมือกแค่นั้นเอง กระเดา
ไอ้ทางน้ำไหลใช่ไหม
นี่มีผักน้ำด้วย โอ้ยอย่างใหญ่เลย
ไหน ไหนผักน้ำ
ขึ้นตามลำธาร
เดี๋ยวเราจะมาดูผักน้ำกันนะ
ผักน้ำอย่างอวบจ้า
มันมันจะขึ้นอยู่ที่ตามลำ
โอ้โห นี่นะคะ ผักน้ำสามารถเอาไป รับประทานได้นะคะ จะเอาไปทำเป็น ห่อหมกก็ได้นะคะ
ห่อหมกผักน้ำอย่างนี้บอก
หมกผักน้ำ
ห่อหมกผักน้ำ
โอ้เยอะมากเลยค่ะ
หรือภาษาบ้านสุรินทร์ก็ห่อหมกเป็นเจรียงนะคะ
นี่ สุรินทร์บ้านเราก็เรียกว่าเดิมกันเตรียงนะคะ
อะไรนะ
เดินเจรียง
นี่นะคะ โอ้โห
ต่อไปเดี๋ยวจะติดเพลง
เยอะมากเลยค่ะ นี่มีเป็นดงเลย นี่นะคะ
ไม่ถ้าเขายิ่งตัดเนี่ยมันจะยิ่งงอกออกมา แต่ถ้าไม่ตัดมันจะมีแต่ต้นกบ
นี่วิธีเก็บเราก็เดินเลาะไปเรื่อยๆนะคะ เจอใบอ่อนๆเราก็จะเด็ดมานะคะ
เนี่ยมันจะอยู่ด้วยกันเลยแบบผักหอม
นี่ นี่นะคะ นี่ไง คุณยายนี่เก็บต้นนี้ให้ดูหน่อย
นะ
นี่
โอ้ยสวยงาม
โอ้โห สวยมากเลยค่ะท่านผู้ชม นี่นะคะ